สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อนะฮะคลิปนี้ก็เชื่อว่ามีหลายท่านเนี่ยรอคอยอยู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างคุณเอ็มอภิชัยครับกับคุณมาร์คธนกิจนะฮะใครจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศของซีซั่นที่ 17 กันนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมเอ็ม Apichai นะครับผมฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์คธนกิจนะครับเพิ่งลงซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเรามาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่งคุณเอ็มใช้แผน 4-1-2-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเจโรจิดอนนานูมานะครับคู่เซนเตอร์แบ็กนะฮะใช้เป็นลูคัสเอเนเนสยิงคู่กับมิลานสกิเนียนะครับแบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสนะครับแบ็กขวาอารอนวานบิสซาก้านะครับปาติกเวล่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะตัวรุก2คนก็มีเนมากับเมสันเมาส์นะครับปีกด้านซ้ายซาโดมาเน่นะครับด้านขวาแซคกนาบี้นะครับผมแล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นลาโตโรมาติเนสนะครับส่วนฝั่งคุณมาร์กนะครับผมเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะวันนี้ใช้แผน 4-3-1-2 นะครับของฟ r นันโดซันโตสนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยคิราปิเก้กับมาไทเดลิกนะครับปีกไม่ใช่ปีกสี่แบ็กซ้ายนะครับแอนดูเรเบสันแบ็กขวามาร์กอสคาฟูนะครับเสือโจบุสเกสนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะตัวกลาง2คนก็มีซาอูกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับผมเควินเดบอยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะส่วนคู่ซูน่านะครับจะใช้เป็นคีเดียนเอ็มบัปเป้อีกคนนึงเป็นโอเกโรแต่ว่าลงสนามจริงเดี๋ยวใช้เป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับ คุณเอ็มก็มีดีกรีเป็นแชมป์3สมัยนะครับส่วนคุณมาร์คเข้าเล่นเป็นซีซั่นแรกแล้วก็ทะลุเข้ามาถึงรอบรองเลยนะครับเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งของคุณเอ็มเป็นผู้เคลียร์ลูกเดินก่อนนะฮะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดเสื้อสีส้มนะครับโมเดลของสโมสรปักกิ่งเหลินเหอในไชนีสซูเปอร์ลีกนะครับส่วนคุณมาร์คนะครับก็มาในชุดสีเข้มโมเดลของ KV ไม่ใช่เลนนะครับเป็นลีกสโมสรในเบลเยียมนะฮะ มาร์ติเนสครับเล่นกับแซนนาบี้แล้วท่านผู้ชมยิงเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมด้วยข้างเท้าครับโอ้โหเป็นการเข้าทำครั้งแรกของคุณเอ็มอภิชัยก็เป็นประตูเลยฮะ ตั้งแต่ต้นเกมท่านผู้ชม3นาทีเท่านั้นครับได้ไปแล้ว1ลูก เป็นจังหวะ one-two นะฮะ ซานาบี้ปีกขวานะครับผมเข้ามาตรงกลางแล้วเล่นกับ มาร์ติเนสครับ ทำชิ่ง one-two ทะลุช่องไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ใครว่าแผนหน้า2เล่น one-two ได้แผนนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับถ้ามันลงตัวนะฮะ ปีกขยับเข้ามาเล่นในกรอบเขตโทษมากขึ้นนะฮะก็มีโอกาสในการลุ้นเข้าเล่นทะลุช่องมากขึ้นนะครับสำหรับปีกซ้ายปีกขวานะฮะ ดูฮะยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกครับท่านผู้ชม จิ้มไปที่เสาไกลครับหมดสิทธิ์นะฮะสำหรับไอซอนลูกแรก เรียบร้อยครับ 1-0 ไปแล้วครับ มีประตูแรกเกิดขึ้นไว้แบบนี้นะฮะ ดูเหมือนว่ารูปเกมน่าจะเปิดแลกกันตลอดทั้งเกมหรือเปล่าครับอยากให้เป็นแบบนั้นนะฮะเพราะว่าจะได้สนุกสุดมันครับวาดี้ตวัดมาด้านขวาครับมีเนมามาดักอยู่แต่ว่าอ้าวไปทำฟาวเขาครับ เสียฟาวไปครับ แฟรงเคซี่นะฮะ ไปเข้าสกัดเนมา ผู้เล่นบางตำแหน่งนะฮะของทีมเยือนของคุณมาร์กเนี่ยในกราฟิกตอนเริ่มเกมเนี่ยอาจจะไม่ตรงในบางตำแหน่งนะครับเพราะว่าผู้เข้าแข่งขันอาจจะมีการเปลี่ยนในวินาทีสุดท้ายนะครับ เมาส์ปล่อยให้นับปี้เล่นครับ คือมาที่วันบิสก้าเวียร่าเนมาด้านซ้ายมีเติมครับ เดวิส fake shot หนึ่งทีเนมาวิ่งทะลุช่องไปครับเวียร่าดูเชิงอยู่นะครับคุณมาร์กก็ยังไม่เข้าครับเมาส์เวียร่าเดอะบอยก็ดูเชิงอยู่ฮะเนมามีด้านซ้ายเติมขึ้นมาครับเดวิสยังไม่เข้าครับเนมาหมุนพลิกแล้วขอปั่นเรียบร้อยกำลังจะบอกว่าเรียบร้อยท่านผู้ชมปั่นไม่พอครับโอ้โห จังหวะแบบนี้ไม่มี replay ให้ดูครับท่านผู้ชม คือผู้เข้าแข่งขันไม่ได้กดข้าม replay นะเพียงแต่ว่าเกมไม่มี replay ให้ดูครับจังหวะเมื่อสักครู่เป็นการปั่นไกลจากเนมาครับ ยังไม่ได้ผลนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือทุกครั้งที่คุณเอ็มอภิชัยลงแข่งขันเนี่ยก็มักจะมีเทคนิคต่างๆหลากหลายกันไปนะฮะเล่นแบบไม่ซ้ำแนวเลยทีเดียวเดี๋ยวเปิดมงเดี๋ยวชิงเดี๋ยวอ้าว นี่จะใช้เทคนิคอะไรท่านผู้ชม <laughs> โอ้กำลังชมอยู่พอดีฮะยิงด้วยหลังเท้า <laughs> แต่ว่ามุมแบบนั้นไม่น่าจะตั้งใจยิงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูกันครับว่าแมตช์นี้จะมีอะไรมาโชว์อีกหรือเปล่า เอ็มบัปเป้พลิกแล้วก็ตวัดให้กับวาดี้ครับไม่ถึงอ้าวบอลมันไปเข้าทางท่านผู้ชมยังดีที่ เอ็นเอสครับล้มตัวกวาดบอลไปได้ครับเกือบจะโดนยิงแล้วนะฮะยังไม่โดนครับมาเน่ ค่อยๆยึกยักอยู่นะฮะยังไม่ส่งรอเพื่อนขยับอยู่นะครับเนมา คืนไปที่มาเน่ครับเจอกับคาฟู fake หนึ่งที spin หนีมาด้านในครับเนมาเดลิกมีแล้วขอพลิกแล้วขอปั่นอีกรอบหนึ่ง โอ้โหจะเอาแบบนี้ให้ได้ใช่ไหม ดูครับ ดูครับเนมาพลิกตัวหมุนแล้วปั่นนะฮะ long range drive ปั่นแบบว่า จะเล่นไปเสาไกลนะครับแต่มันยังโค้งไม่พอ มีลูกทีเด็ดมีอะไรหลากหลายแบบหลายหลายสไตล์นะครับมาให้เราดูกันตลอดเลยนะครับ วาดี้ คุณมาร์กจะเอาอะไรสวนกลับหรือว่าเอาอะไรจะไปสู้แมตช์นี้ครับวาดี้ครับหลุดมาแล้วตวัดมาซาอูเรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหเติมมาจากไหนไม่รู้ครับยิงยัดเข้าไปเลยเดนมาหลงกลหลงทิศทางครับ นี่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  ten fight ten สุดยอดเสื้อสวยด้วยครับเข้าไปดูใกล้ๆไหลไปนะฮะโอ้โหแล้ว มุมไม่มีแล้วครับวาดี้ก็เลยเปิดมา ลึกเลยนะครับ วิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับซาอู ยิงแบบไม่ต้องจับเข้าไปเลียดๆพุ่งๆนะฮะ แปครับ ด้วยซ้าย มาไม่ทันครับดอนโนมาเอาละฮะ คุณมาร์คตีเสมอได้แล้วครับผม 1-1 นะครับจากซาอู นี่นะครับคุณเอ็มก็มีช่องโหว่เหมือนกันนะฮะ คือไม่มีผู้เล่นคนไหนที่ perfect ทุกอย่าง 100% นะผู้ชมนี่คือ อรรถรสของการแข่งขันนะครับมาดูจังหวะของวันบิซาก้าครับ fake หนึ่งทีมีตรงกลางครับท่านผู้ชมแล้วเนย์มาร์ขอปั่นอีกทีนึงโอ้ชนเสาเหลี่ยมนอกครับท่านผู้ชมวันนี้เนย์มาร์ยืนเป็น AMF นะฮะได้มีโอกาสส่องจังหวะแบบนี้เนี่ยครั้งที่3แล้วนะฮะถ้านับไม่ผิดนะฮะ แล้วลูกนี้เหมือนจะหุบมาด้านขวานิดนึงนะฮะ ยังใช้จังหวะการปั่นไกลเหมือนเดิมครับ ยังไม่เข้ากรอบครับแต่ว่าใกล้เคียงเข้ามานะฮะจาก2ลูกแรกที่ปั่นระยะไกลบริเวณด้านซ้ายนะครับออกกรอบไปแต่ว่าลูกนี้ใกล้เคียงขึ้นมานะครับได้ชนเสาครับลูกหน้าก็น่าจะเข้าหรือมั้ง <laughs> ต้องดูกันต่อครับถ้าเกิดคุณเอ็มจะเล่นแบบเดิม จะเอาแบบนี้ให้ได้ใช่ไหมจะเอาประตูแบบนี้ให้ได้ใช่ไหมต้องรอกันดูกันต่อครับเนย์มาร์ มาร์ติเนสคือมาที่มาเน่ครับไม่ถึง คุณมาร์คต้องมาตั้งกันใหม่ครับ คาฟู รอดูช่องอยู่นะฮะเอาละฮะมีช่องนะครับวาดี้ด้านขวามีอ้าวจ่ายไม่ดีครับไปติดสะดุดขาเนย์มาแต่ก็ยังดีที่ไปเข้าทางพวกดูกันเองครับซาอู จิ้มมาให้กับเดอะบอยจะเล่น 1-2 กับเคสซี่ครับไม่ผ่านเนย์มาเอาละฮะจะสวนกลับหรือว่าจะ possession ครับ แต่ว่าสไตล์คุณเอ็มน่าจะเป็น possession ครับนั่นแหละครับรอเพื่อนนิดนึง คือมาที่เวียร่า นาบี้ วามิสกาเตือนขึ้นมาครับแล้วมีนาบี้วิ่งนำทางไปเจอกับซาอู fake หนึ่งทีครับ ยังได้อยู่ครับเสียหลักไปเป็นลูกได้เปรียบครับวามิสกาเอาอีกแล้วครับเนมาจะปั่นอีกแล้วยังครับยังครับขอเข้าซ้ายแล้วขอปั่นโอ้โหชนเสาอีกแล้วโอ้จะเอาแบบนี้ให้ได้ใช่ไหมท่านผู้ชมโอ้ล้ำหน้าไปเลยโอ้โหล็อกเข้าขวาแล้วไม่มีมุมยิงครับไปหมุนเข้าซ้าย ไปชนโคนเสาครับเสาซ้ายเสาขวาครบแล้วนะฮะตอนนี้เนมายิงไปคนเดียวท่านผู้ชมจะเอาเนมายิงให้ได้ครับ ใจคอทุกครั้งที่ลงแข่งเนี่ยมีอะไรมาให้เรียนรู้กันเสมอครับ ติดตามรับชมแมตช์การแข่งขันของเราอย่างต่อเนื่องนะท่านผู้ชมเราจะได้เห็นเทคนิคการเล่นของผู้เข้าแข่งขันหลากหลายสไตล์นะฮะมันจะได้ นำไปประยุกต์ใช้กับทีมของเราได้นะครับ ซาอูยัดไปให้กับเอ็มบัปเป้ครับวาดี้เบิร์นคืนให้กับเอ็มบัปเป้ท่านผู้ชมถ้าสวยไม่มีแต่ขอมีสกอร์ไม่ได้ท่านผู้ชมตอนนี้มาปัดออกไปไม่มีตัวซ้ำด้วยครับโอ้โหเนมาทั้งลุกทั้งรับนะฮะช่วยได้ดีทีเดียวครับลงมาช่วยเกมรับได้ด้วยนะครับ เดวิส เมสันเมาส์ เมาส์นี่น้อยใจเลยนะฮะไม่ส่งให้เมาส์ยิงมั่งเลยครับเนมายิงอย่างเดียวเลย วามิซาก้า เวียร่า เมาส์ขอยิงหน่อยได้ไหมไม่ให้ยิงครับมาร์ติเนสครับพลิกแล้วก็คือมาที่เมาส์ไม่คืนครับท่านผู้ชมมาร์ติเนสยิง เกือบจะเข้ามุมเสาไปแล้วครับแต่ยังปัดไปได้ครับอลิซอน ดูฮะ เนมาไม่อยู่เมาส์ก็ไม่ได้ยิงครับแล้วสะดุดนิดนึงนะครับเลาเตโรมาติเนสขอยิงยัดเข้าไปแต่ว่ายังถูกเซฟครับอลิซอนสะใจ แต่มันกำลังจะหมดครึ่งแรกนะฮะแต่ว่าเกมยังไม่ตายครับบอลยังไม่ตายยังได้ลูกเตะมุมอยู่ครับคุณเอ็ม จะมีลูกสูตรอะไรหรือเปล่านั่นแน่เปลี่ยนตัวเล่นครับเปลี่ยนตัวเตะ ไม่เปลี่ยนฮะเมสันเมาส์ เรียกมา เรียกเซนเตอร์แบ็กออกมาแล้วโยนเข้าไปด้านในไม่ถึงเวียร่าครับเหมือนจะโยนไปที่เสา2นะฮะ อันน่า <laughs> มีการบังนะฮะแต่จังหวะแบบนี้เนี่ยเกม PES เนี่ยไม่ค่อย ผู้รักษาประตูไม่ค่อยเปิดแล้วไปโดนบล็อกนะฮะถ้าเป็นเกมอื่นก็อาจจะมีจังหวะแบบนี้บ่อยนะครับ 60% ครับสำหรับโอกาสการครองบอลของคุณเอ็มนะฮะครองบอลได้เยอะกว่านะครับ แล้วมีโอกาสได้ยิงไปถึง7ครั้งครับเข้ากรอบ2ครั้งนะฮะเป็นประตู1ครั้งนะครับ ส่วนคุณมาร์กนะครับครองบอลน้อยกว่านะฮะมีโอกาสน้อยกว่าแต่ว่าตอนนี้เราวัดกันที่สกอร์ครับ มีอยู่คำหนึ่งของภาษาฟุตบอลนะครับเขาบอกว่าการเล่นสวยงามนะครับไม่มีคะแนนให้กับผู้เล่นสวยงามหรือว่าทีมที่เล่นสวยนะฮะเล่นดีนะครับวัดกันที่ผลการแข่งขันอย่างเดียวครับ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณเอ็มนะฮะที่เล่นแล้วนำสไตล์นำเทคนิคต่างๆมาให้เราดูกันได้อย่างไม่หลากหลายนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมคุณมาร์คด้วยนะครับเข้าแข่งขันเป็นซีซั่นแรกเนี่ยทะลุเข้ามาถึงรอบนี้เลยแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับแข่งกับคุณเอ็มอภิชัยยังได้สูสีอยู่นะฮะเพราะว่าสกอร์ยังไม่ต่างกันนะครับ เลาเตโรมาติเนสครับศูนย์หน้าจากอินเตอร์มิลานถูกถอดออกไปส่งทางฝั่งของเมมฟิสเดอร์ปายลงมานะฮะ แล้วมีหลายคนที่ปรับเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันใน gameplay นะครับว่าจะมีตำแหน่งไหนที่ปรับเปลี่ยนบ้างนะครับวาดี้ครับพลิกโอ้โหรู้ทันครับสกินเนียดักรออยู่แล้วนะครับรู้ว่าต้องพลิกมาด้านนี้นี่มาโอ้โห double touch หนีครับโอ้โหจะเทพอะไรขนาดนั้นครับเมาส์ เดอปายตวัดมาให้กับบากัสครับ ย้อนหลังไปนิดนึงครับ ลีลาสวยงามทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการยิงจังหวะการเล่นเกมรับหรือว่าจังหวะการครองบอลอ้าว speed มาครับเวียร่าชนปั๊มเข้าไปครับได้บอลด้วยครับบากัสแล้วไหลมาฮะกับเดอปายประตูไม่ออกมาด้วยท่านผู้ชมแต่บอลมันออกหลังไป เกือบไปเหมือนกันครับ คุณมาร์คต้องพยายามกดตัวเองให้อยู่ในเกมของตัวเองให้ได้นะฮะอย่าไป อยู่ในพะวงของคุณเอ็มนะฮะคนตอนนี้คุณเอ็มเนี่ยครองบอลอยู่ส่วนใหญ่เอาละฮะจ่ายพลาดอีกแล้วครับ เฟเดริโกเชียซ่าครับลงมาใหม่เหมือนกันนะครับเชียซ่า speed มาแล้วโยนเข้าไปในมาโขกเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหปั่นไม่เข้าขอโขกดีกว่า 2-1 ครับ นี่มีโอกาสเยอะที่สุดนะฮะในผู้เล่นของคุณเอ็มนะครับยิงไป 4-5 ครั้งนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับไม่ได้ประตูเลยนะฮะออกซ้ายออกขวาชนเสาซ้ายขวาไปหมดนะฮะแต่จังหวะนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะเฟเดริโกเชียซ่านะครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเอริโกเชียซ่านะครับตำนานของ <laughs> ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่านะครับ โยนเข้าไปแล้วเนย์มาร์ขึ้นโขกเน่งๆครับแบบนี้เขาเรียกว่าเน่งๆฮะท่านผู้ชม ยกมือขอบอลแล้ว ไม่มีใครขึ้นเลยครับเดลิกเงยหน้ามองท้องฟ้าไม่ขึ้นด้วยท่านผู้ชม 2-1 ครับคุณเอ็มขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ ขึงอยู่พักใหญ่ก็เอาจนได้ครับ ยิงแบบนั้นไม่ได้ก็ขอโยนแล้วกันนะฮะ ต้องพยายามดึงตัวเองกลับมาให้ได้นะครับคุณมาร์ค ซาอู เมื่อทำเกมลุกได้ต้องอย่าเสียบอลง่ายครับเอ็มบัปเป้วาดี้เบิร์นให้กับเอ็มบัปเป้ลูกสวยไม่ต้องแต่ขอสกอร์โอ้โห เสียหลักลื่นไปนิดนึงครับเอ็มบัปเป้พยายามที่จะปั่นนะฮะทำให้ balance เนี่ยอาจจะ ลื่นไปครับดูครับ จังหวะแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรายิงแล้วกดปั่นนะฮะคือยิงกดยิงนะครับแล้วกด ปัดลงมาด้านล่างนะครับเพื่อให้มันไปใช้ skill ปั่นหรืออาจจะเป็นการยิงลูกปั่นเนี่ยบางครั้งจะทำให้นักเตะเสีย balance นะครับแล้วก็ล้มไปได้นะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะครับเดอะบอยโยนเข้าไปเคซี่กับเดวิสแย่งกันแล้วไปเข้ามือเดนมาครับ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับตอนนี้เวลาเดินไป60นาที1ชั่วโมงแล้วนะครับยังเหลืออีก30นาทีครับ กับการยิง1ลูกเนี่ยถือว่าโอกาสเปิดกว้างมากนะครับอ้าวเนย์มาร์ครับจะใช้ เอวบางๆบังนะครับแต่ว่าซาอูกระแสไปแต่ว่าออกข้างครับท่านผู้ชมได้ทุ่มด้วยฮะ เดวิสเปลี่ยนฟากไปเลยครับด้านขวาครับ เชียซ่า วามิสก้าครับวิ่งไปแล้วฮะแต่ว่าให้มาที่เมาส์ครับเมาส์ก็วิ่งนำทางไปวามิสก้าประจำตำแหน่งท่านผู้ชมยังไม่โยนครับคือมาที่เชียซ่าครับตรงกลางมีครับเวียร่าเอาละครับมองหาเนย์มาร์อยู่ไหนไม่มีเนย์มาร์บากัสขอปั่นเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหตัวสำรองอีกคนหนึ่งนะท่านผู้ชม มิดฟิลด์ตัวสำรองจากเอสปันยอลนะครับมาเทียสบากัสครับได้โอกาสแล้วขอปั่นครับเนย์มาร์ปั่นหลายครั้งแล้วไม่เข้าขอปั่นเองบ้างครับโอ้โหสวยงามหมดจดครับในที่สุดเขาก็ทำจนได้ครับผมการยิงไกลจากลูกปั่นครับท่านผู้ชมนี่คือน่าจะเป็นสิ่งที่อยากทำให้ดูในแมตช์นี้หรือเปล่าว่าเทคนิคการยิงลูกปั่นก็มีประโยชน์นะฮะท่านผู้ชม เอาละฮะ 3-1 ครับ โอ้โหเกือบจะตีเสมอได้แล้วนะครับคุณมาร์ค โดนไปอีกลูกก็ห่างเพิ่มไป2ลูกครับ โอ้โห ความยากก็เพิ่มขึ้นครับเหลืออีกเพียง20นาทีเศษๆครับ เดอะบอยยัดไปให้กับวาร์ดี้ครับตวัดมาให้กับเอ็มบัปเป้ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยท่านผู้ชมเอาละครับโอ้โหไม่ต้องสวยงามมากครับขอสกอร์ก็พอครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่สะใจเลยครับมาเล่นกับกล้องหน่อย ตีตื้นมาแล้วครับผมจากคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับนาทีที่69ครับ2-3ครับคุณมาร์ค เอาละฮะถ้าเกิดว่ามันห่าง1ลูกแบบนี้เนี่ยโอกาสก็เปิดกว้างครับขอยิงให้เสมอไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่า เสมอกันใน90นาทีนะครับก็ต้องมีการต่อเวลาพิเศษนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ายังเสมอกันในช่วงเวลาพิเศษนะครับผมก็จะมีการตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นได้มา1ลูกแล้วนะครับน่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาให้กับคุณมาร์คครับขออีกเพียง1ลูกนะครับก็จะตีเสมอได้แล้วก็ ว่ากันอีกทีนึงนะฮะจะแซงหรือเปล่าหรือว่าจะต่อเวลาพิเศษครับ เหลืออีกเพียง20นาทีครับ คุณเอ็มจะชะล่าใจไม่ได้นะครับ อย่างน้อยก็ต้องยิงอีกลูกนึงนะครับเพื่อหนีห่างไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อความชัวร์นะครับนำลูกเดียวเนี่ยไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ สำหรับบอลนัดเดียว วาดี้พลิกได้ซาอูทันหรือเปล่าครับทันยกไปแต่ว่ามีฉลับนิดนึงครับสกินเนี่ยวายบิซาก้าคือมาที่เวียร่าครับ เล่นเป็นสามเหลี่ยมให้กับเมสันเมาส์มาด้านขวาเลยครับเชียซ่า วาบิซาก้าตัวขึ้นมาครับเชียซ่าวิ่งนำทางแต่ยังไม่จ่ายครับคือมาที่เชียซ่าอีกครั้งหนึ่งวิ่งนำทางไป2คนครับไปให้วานบิซาก้า fake shot 1ทีอ้าวจะ speed เข้ามาด้านในครับติดแอนดูโรเบสัน ซาอูจะสวนกลับหรือเปล่าครับวาดี้ตวัดคืนมาที่ซาอูครับแล้ววาดี้วิ่งนำทางไปครับยกยาวมาให้ครับเอ็มบัปเป้ต้องออกมาไวครับโรนัลมาสวยงามครับจังหวะนี้นี่คือ offensive goalkeeper นะครับเป็นผู้รักษาประตูสไตล์ออกมาตัดไวนะฮะนี่คือข้อดีครับ วานบิซาก้าเมาส์ เชียซ่า ต้องยิงเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับฝั่งของคุณเอ็มส่วนคุณมาร์กก็ต้องตีเสมอให้ได้ที่เหลือค่อยว่ากันครับ เดวิสมาทางซ้ายครับเนมา หมุนแล้วก็รอเดวิสครับเดวีได้บอลพลิกแล้วก็มาตรงกลางครับบากัสจะขอยิงอีกทีนึงโอ้โหไปติดพวกเดียวกันเองโอ้โห อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นครับ แล้วรับหน้าไปเลยครับแบบนี้ตูมเข้าไปเสียจุกด้วยเสียรับหน้าด้วยครับ น่าเสียดายครับ เมมฟิสเดปายนะฮะลงมาแทน ลอเตโรมาติเนสนะครับแล้วยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่เลยนะฮะในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เข้าลงสนามมานะครับ นะครับมีการกดหยุดเกมแล้วครับ ต้องมีการปรับทัพบ้างแล้วครับ แต่คุณเอ็มตอนนี้นิ่งนะฮะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่รอการรับสมัครซีซั่นถัดไปนะครับผมก็เดี๋ยวรอประกาศบนหน้าเพจแล้วก็บนกลุ่ม Facebook นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวผมขอจัด ตารางแล้วก็เวลาความเหมาะสมนิดนึงก่อนนะครับยังไงก็ต้องประกาศให้ทราบล่วงหน้านะครับว่าจะรับสมัครในวันไหนนะครับผม อ้าวแล้วยังไงครับเดอะปายส้มหล่นครับขอยิงโอ้โห โอ้โหครับ ทำส้มหายไปครับเมมฟิสเดอปายโอ้โหไม่งั้นอาจจะปิดกล่องนะฮะท่านผู้ชม พลาดท่าท่านผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายมากๆครับจังหวะเมื่อสักครู่ไม่งั้นปิดเลยครับถ้าเกิดว่าห่าง2ลูกนะฮะจังหวะแบบนี้ยังพอมีเวลาสำหรับคุณมาร์คครับ บุสเกตยัดไปครับ บูโน่ ฟาร์นันเดสครับลงมาใหม่แล้ววาดี้ละครับเสียบอลไปแล้วครับวานบิซาก้า เอาโดนปั๊มครับบุสเกตเอาคืนมาได้แล้วไหลให้กับเอ็มบัปเป้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหปาฏิหาริย์คุณมาร์คครับท่านผู้ชม โอ้โหจากที่จะแพ้อยู่แล้วครับต่อเวลาไปให้อีกครับท่านผู้ชมโอ้โหเอ็มบัปเป้ครับซุปเปอร์ฮีโร่ โอ้ต้องชมบุสเกตด้วยนะฮะ ในขณะเดียวกันก็ต้องตำหนิ เมมฟิสเดอปายด้วยนะครับที่หลุดไปแล้วโอ้โห ยิงไม่ได้ครับท่านผู้ชมกลับกลายเป็นว่าได้ส่วนขึ้นมานะครับคุณมาร์ค โอ้โห 3-3 ครับท่านผู้ชมยิงแบบนี้น่าเจ็บใจฮะโอ้โห คุณเอ็ม ทดเวลา2นาทีครับ ถ้าใครยิงได้ในช่วงทดนี่เอามาดูจังหวะสุดท้ายครับบากัสเนมาขอปั่นติดบล็อกครับท่านผู้ชม ได้หรือเปล่าครับถ้าบอลไปสู่กลางสนามก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหต่อเวลาต่อชีวิตไปได้อีกครับคุณบาร์ก ดูฮะ การครองบอลน้อยกว่าโอกาสน้อยกว่านะฮะคุณเอ็มก็อาจจะลูกยากๆเนี่ยยิงได้แต่ลูกง่ายๆเนี่ยยิงไม่ค่อยเข้าครับท่านผู้ชมโอ้โหเมมฟิสเดอร์ปายครับน่าเสียดายถ้าเกิดลูกนั้นเข้าเนี่ยคือจบไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องมาตัดสินกันจากการต่อเวลาพิเศษอีกครับ แล้วถ้าต่อเวลาพิเศษแล้วยังเสมอกันอยู่อีกนะครับเราก็จะต้องหาผู้ที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศด้วยการดวลลูกจุดโทษครับเอาละครับมาชมในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ นักเตะหลายคนก็น่าจะ stamina ล่อยหลอลงไปเยอะเลยนะฮะแต่ได้พักนะครับก็มีเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับเนย์มาร์ วนหนึ่งรอบครับคืนไปที่เดวีส์ครับตรงกลางมีครับเมสันเมาส์ ขอรอจังหวะครับรอมีคนมาแย่งแล้วจะหมุนมายิงครับท่านผู้ชมติดโบโน่ เฟอร์นันเดส จะระวังสวนกลับนะฮะเอ็มบัปเป้แล้วมีวิ่งไปแล้วครับวาดี้ ยังดีที่สกินเนียวันนี้ยังไม่มีความผิดพลาดให้เห็นนะครับ ปามิซาก้าหมาใหม่ครับ รูปเกมคุณเอ็มก็ยังเหนือกว่าอยู่นะฮะยังครองบอลได้ดีกว่านะครับได้บอลแล้วแย่งยากนะครับคุณมาร์กก็น่าจะทำการบ้านมาดีนะฮะไม่เข้าพวดนะครับบากัส เนมา รอส่องอีกหรือเปล่าฮะ หาจังหวะส่องครับเคสซี่ขอส่อง จะเอาให้ได้ครับโอ้โหเคสซี่ รอเชิงอยู่แล้วมันอาจจะมุมไม่ค่อยมีด้วยนะครับ บุสเกส ต้องระวังให้ดีครับเคสซี่ บรูโน่ เฟร์นันเดสยัดไปให้กับวาดี้ครับจะชิง 1-2 กับเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้พลิกแล้วไม่ผ่านเอเนเดสครับ เกมรับก็ต้องรัดกุมด้วยนะฮะเกมลุกก็ ถ้าเกิดว่าจะมีความสร้างสรรค์นะครับผมอย่างน้อยก็คงต้องเน้นสกอร์ไว้ก่อนนะครับนาทีนี้นะฮะเนมา ขึงไว้อยู่ครับแล้วมีเติมขึ้นมาครับด้านซ้ายอัลฟอนโซเดวีครับ speed หนี fake shot ครับ หมุนวนกลับมาครับบากัสนอกกรอบเขตโทษด้านซ้ายนี่มีด้านขวานี่มีเนมาอ้าว double touch แล้ว double touch double touch ทีนึงโอ้โห double double touch นะฮะจะ double touch 2รอบ หมดเวลาครับ ช่วงต่อเวลาพิเศษ ครึ่งแรกครับยังทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ครับสกอร์ยังเท่าเดิมครับ 3-3 แหมลวดลาย เยอะเหมือนเดิมนะครับคุณเอ็มแต่ถ้าเกิดใครได้ติดตาม การแข่งขัน BCL ของเราตั้งแต่ PES 2019 นะครับผมก็น่าจะเห็นคุณเอ็มอภิชัยเล่นซึ่งต้องบอกว่า PES 2019 นะครับจะมีความคล่องแคล่วมากกว่านี้นะฮะเพราะว่าการกด skill กดง่ายกว่า PES 2020 ทำให้ ลวดลายในการเลี้ยงบอลนะฮะ 2019 เนี่ยดูมีความสวยงามกว่าเพราะว่ากดง่ายกว่านะฮะท่านผู้ชมใน 2020 เนี่ย ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เน้นความชัวร์มากกว่าที่จะ เน้นการครองบอลที่สวยงามนะครับมาว่าของเราต่อครับท่านผู้ชม จะยังไงครับคู่นี้ใครจะ ผ่านเข้าไปชิงครับเดอปาย ยังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับแมตช์นี้เนี่ยมาขอปานอีกทีนึงโอ้โหติดบล็อกติดหน้าอกครับ ยังได้อยู่มงเข้าไปไม่มีใครฮะ เมาทันหรือเปล่าครับไม่ทันครับติดได้วาดี้ โรเบอร์สันวาดี้จะ speed ครับเฮเดสันตวัดมาตรงกลางครับบูโน่ เฟอร์นันเดสไหลให้กับเอ็มบัปเป้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหคุณมาร์คครับนี่คือฟุตบอลอย่างแท้จริงครับท่านผู้ชมแฮตทริกฮีโร่ของคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ เราเห็นบรรยากาศแบบนี้ใน โลกความเป็นจริงของวงการฟุตบอลหลายแมตช์ต่อหลายแมตช์ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะท่านผู้ชมคือทีมที่เหนือกว่าครองบอลดีกว่าโอกาสเยอะกว่าเนี่ยก็มีความผิดพลาดได้ในช่วงท้ายนะฮะถึงแม้ว่าทีมที่ตกเป็นรองนะครับแมตช์นี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงทีมชาติกรีซเลยนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี 2004 นะครับถ้าเกิดว่าใครยังจำได้นะสมัยนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่เลยแล้วก็โอ้โหจำได้ว่าดูเกือบทุกแมตช์น่ะดูแบบโอ้โหมันดึกอ่ะมันเล่นดึกแล้วเตะดึกแล้วดูเกือบทุกแมตช์นะฮะท่านผู้ชมจำได้ ติดตาติดใจเลยครับความสามัคคีการต่อบอลที่สุดยอดแท็กติกของโค้ชที่สุดยอดตอนนั้นนะฮะทำให้กรีซเนี่ยคว้าแชมป์ไปนะฮะในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี 2004 นะฮะจำได้ตาตึงใจเลยท่านผู้ชมใครจำได้คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ มันแวบขึ้นมาในหัวเลยก็เลยเอามาบอกนะท่านผู้ชมว่าฟุตบอลนะฮะคือความสามัคคีคือการต่อบอลที่สวยงามนะฮะท่านผู้ชมคือการเล่นเป็นทีมแล้วจังหวะของฟุตบอลนี่คือสีสันของฟุตบอลจริงๆครับ ก็ไม่ได้ตำหนิคุณเอ็มอะไรนะฮะที่โชว์เยอะเกินไปแต่ว่ามันคือสีสันจริงๆครับท่านผู้ชมคือหลายครั้งคุณเอ็มเล่นแบบนี้คุณเอ็มก็เล่นแบบนี้มาตลอดนะฮะแล้วก็เขาก็ชนะแล้วก็ได้แชมป์มาตลอดครับแต่เกมยังไม่จบครับท่านผู้ชมยังอยู่ที่ช่วงท้ายเกมครับบากัสโอ้โหโอกาสทองเอา ไปทำฟาวล์ครับ สาธยายเยอะไปหน่อยครับ ดูฮะ โอ้โหเมมฟิสเดอร์ปายจะยิงก็ไม่ยิงครับ ได้บอลแล้วยึกยักยึกยักโอ้โหผมว่า น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณเอ็มอาจจะตัดสินใจพลาดหรือเปล่าที่ถอดลาตูโรมาร์ติเนสออกไปแล้วส่งเมมฟิสเดอร์ปายลงมาแทนนะฮะ จังหวะ หลายๆครั้งเดอร์ปายก็พลาดไปโดยเฉพาะจังหวะหลุดเดี่ยวก่อนหมดเวลาในครึ่งหลังครับท่านผู้ชมทำให้พลาดท่าโอกาสที่จะไม่ต้องมาเล่นต่อเวลาแบบนี้นะฮะเหลือเวลาแค่2นาทีครับ คือคุณเอ็มเขาก็เล่นสไตล์นี้มาโดยตลอดนะฮะท่านผู้ชม นี่คือสไตล์ที่ทำให้เขาได้3แชมป์นะฮะไม่ใช่ สไตล์ที่เขาจะมีการดูหมิ่นอะไรคู่ต่อสู้ไม่ใช่ครับนี่คือสไตล์การเล่นของเขาอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับเหลือเวลา2นาทีครับวาดี้ แอนดรูว์เบซันครับเติมขึ้นมา โอ้สไลด์ออกไปครับ แล้วเวลามันจะหมดแล้วท่านผู้ชมทดเวลาค่อย2นาทีแล้วได้ลูกเตะมุมแบบนี้โอ้โห คุณเอ็มน่าจะจบในรอบรองชนะเลิศในซีซั่นนี้แล้วนะครับบูโน่ ฟาร์นันเดสครับเล่นสั้นๆครับ โยนเข้าไปเวลามงโอ้โหแล้วโยนบอมมากลางสนามแบบนี้หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหคุณเอ็มอภิชัยโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยงามนะครับผมครองบอลได้ดีกว่านะครับโอกาสเยอะกว่านะครับแชมป์3สมัยนี่ฮะยิงไป13ครั้งเข้า8 8เอ้ยเข้าเอ้ยยิงไป13ครั้งนะครับเข้ากรอบ8ครั้งนะฮะตอนนี้ลิ้นเลยลิ้นเริ่มพันแล้วท่านผู้ชมจะ25 นาทีเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะในคลิปนี้นะท่านผู้ชมกลับกลายเป็นว่าคุณมาร์คครับทำได้อย่างสุดยอดนะครับในซีซั่นแรกของเขานะครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับรอผู้ชนะระหว่างคุณโจกับคุณพาสต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ